มันโดดไม่ถึงว่าโดดถึงนี่เสร็จกูได้กูบอกเลย ถ้ามึงโดดถึงนี่ลงหม้ออะ โอ้โห อีกตัวครับ ไอช่อนแน่นอน อ้าวกระสูบมาไงวะ ยังพูดถึงปลาช่อนอยู่เลย ตื้อตั้งนาน โอ้โห มาจนได้ครับกระสูบ